สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแกะกล่องอุปกรณ์เสริมของทาง Peak Design นะครับชื่อว่า Anchor นะครับประโยชน์ของมันนะครับก็คือเวลาเราจะเอาสายไม่ว่าจะเป็นสายคล้องแขนแบบนี้หรือสายคล้องคอนะครับไปเชื่อมยังอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับมันจะสะดวกโดยการปลดล็อกวิธีการปลดล็อกเขาก็ง่ายอยู่แล้วมันจะทำให้มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นถ้าใครชอบเปลี่ยนอุปกรณ์บ่อยๆตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนจากอุปกรณ์อื่นนะครับอย่างเช่นกล้องตัวนี้มาเป็น Action Camera ถ้าเราถอดเปลี่ยนจากตัวนี้มันจะถอดได้เร็วเห็นไหมครับแล้วก็ป้องกันการตกหล่นจากแขนเพื่อ save อุปกรณ์ของเราหรือจะเปลี่ยนมาเป็นตัวกล้องตัวนี้ก็ได้กล่องนี้มีทั้งหมด4ชิ้นตามที่เขียนไว้อย่างนี้นะครับ4แพ็ค ลักษณะของกล่องก็ประมาณนี้ใช้กับอุปกรณ์ต่างๆแล้วแต่เราจะไปประยุกต์ใช้นะครับเป็นอุปกรณ์ของทางซานฟรานซิสโกนะครับ Peak Design แต่ตัวนี้ไปผลิตที่ประเทศจีนก็มีการแนะนำการใช้งานอย่างนี้มีสติกเกอร์ใสวงกลมนะครับป้องกันการแกะตรงนี้ด้วย แกะดูพร้อมกันเลยนะครับ ในกล่องก็มีอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดึงออกมาดูพร้อมกัน ก็อธิบายนะครับวัสดุที่นำมาใช้ก็ทั้งหมด3ชั้น แล้วมีห่วงให้ทั้งหมด4ห่วงนะครับ นี่ครับตัว Anchor ของทาง Peak Design ซึ่ง Anchor ตัวนี้ก็จะแปลว่าสมอเรือก็ได้หรือเป็นตัวเทียบ เข้ากับ ท่าเรือก็ได้ก็ประมาณนี้ก็เอาไว้เชื่อมต่อกับตัวนี้ ตัวล็อกที่คล้องแขนหรือที่ล็อกคล้องคอครับมันจะสะดวกในการเชื่อมต่อนะครับผมก็เอาไปร้อยเข้ากับอุปกรณ์ต่างๆที่ผมมีอันนี้ก็เป็นเพจขาตั้งกล้องของทาง Peak Design เหมือนกัน สวมอย่างนี้นะครับ ดูรูของอุปกรณ์เราด้วยนะครับถ้ามันสอดตัวสายของ Anchor ไม่ได้เราก็ต้องใช้ห่วงที่เขาแถมมามันเหมือนกับพวงกุญแจครับ ตัวนี้ แต่ถ้าสอดได้ก็สอดไปเพราะว่าถ้าเราเอาอุปกรณ์ที่มันเป็นอุปกรณ์ถ่ายบันทึกวิดีโอนะครับเสียงมันจะรบกวนดังกุกแกกกุกแกกนะครับอันนี้พอสอดได้ผมก็สอดเข้าไปเลย มาดูตัวอย่างการใช้งานนะครับผมมีสายคล้องแขนผมไม่ชอบคล้องคอนะครับผมก็จะติดไว้อย่างละตัวละตัวไว้อุปกรณ์ที่ผมจำเป็นต้องใช้งานอย่างเช่นผมจะถ่ายรูปทั่วไปผมก็ใช้กับกล้องตัวนี้แค่ทำสายตัวนี้ให้ตรงกดแล้วก็ลากอย่างนี้แค่นั้นเอง อยากเปลี่ยนมาเป็น Action Camera กดแล้วก็ดึงถอย นะครับแล้วก็เปลี่ยน Action Camera ทำสายให้ตรงนิดนึงกดแล้วก็ลากอย่างนี้ กดแล้วก็ลากกลับเปลี่ยนมาเป็นกล้องที่มีคุณภาพสูงหน่อยนะครับ กดแล้วก็ลาก แล้วก็หยุดการใช้งานชั่วคราวกดลากเก็บใส่ในกระเป๋ากล้องตัวนี้ใส่ในกระเป๋าตัวนี้ก็มารวบรัดที่แขนแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับการใช้งานของทาง Peak Design ก็จะสะดวกสำหรับคนใช้อุปกรณ์ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ